เปิดวาร์ปสาวสวยพลอยชาบล็อกเกอร์สายแฟชั่นหวานใจคนใหม่ของนักร้องหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์สวยแซ่บ เซ็กซี่ดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นนักร้องชื่อดังของเมืองไทยไปแล้วสำหรับโอ๊ตปราโมทย์เจ้าของฉายาพ่อหมี ของสาวๆอีกทั้งผันตัวมาเป็น ซี อี โอ บริษัทโคตรคูลเป็นบริษัทที่เจ้าตัวปลูกปั้นมาเองกับมือจนประสบความสำเร็จมากมาย และนอกจากจะ lucky in game โอ๊ตปราโมทย์ก็ lucky in love สุดๆ ก็เพิ่งประกาศคบหากับแฟนสาวนอกวงการเมื่อไม่นานมานี้ โอ๊ตปราโมทย์หลุดโป๊ะเปิดตัวแฟน ล่าสุดโอ๊ตและแก๊งเพื่อนๆก็เพิ่งบินลัดฟ้าไปเที่ยวมาเก๊ามาหมาดหมาด อีกทั้งยังได้โพสต์คลิป วี แอล โอ จี ให้แฟนๆได้ชม ซึ่งในคลิปโอ๊ตปราโมทย์ก็ได้ไปไหว้พระขอพรเพื่อเสริมความปังให้กับตัวเอง และได้ไปกินอาหารอร่อยๆ แต่ด้านแฟนคลับตาดีเห็นว่าโอ๊ตนั้นมีสาวคนหนึ่งอยู่ข้างกายตลอดเวลา คอยเดินไปด้วยกันมิหนำซ้ำยังมีโมเมนต์ถ่ายให้รูปให้กันแถมยังนั่งกินข้าวข้างกันอีกด้วย อีกทั้งเพื่อนสนิทอย่างป๊อปปองกูลเองก็ยังอดใจไม่ไหวเข้ามาแซวสั้นๆว่า อุ้ย เป็นอันรู้กันว่าเป็นเธอคนนั้นคือสาวคนพิเศษของโอ๊ตปราโมทย์นั่นเอง โดยสาวคนดังกล่าวมีนามว่าพลอยชาบล็อกเกอร์สายแฟชั่นและความงามชื่อดัง เปิดวาร์ปพลอยชา สำหรับพลอยชาเป็นเซเลบและบล็อกเกอร์สายแฟชั่นและความงาม ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ไม่น้อยจากการที่เห็นเธอไปร่วมงานอีเวนต์แบรนด์ดังต่างๆ อยู่เป็นประจำและเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของเธอนั้น ก็ต้องบอกเลยว่าเธอมีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่น บอกเลยว่าสวยเป๊ะเซ็กซี่ทั้งรูปร่างหน้าตา แถมผู้ติดตามเธอบอกได้เลยว่า หกสิบสามจุดหนึ่ง เค เลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่แปลกใจเลยทำไมหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ถึงขั้นรักแบบสุดๆอย่างไรทางทีมข่าวไบทูเดย์ขอแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์พลอยชาด้วยนะคะ